คลิปนี้ตามกันต่อที่งาน The Yellow Princess Gala Concert สองพันยี่สิบสี่ ค่ะหรือว่างาน
Le Gala des Pièces jaunes, le concert.
จะถึงนี้ ยี่สิบหก มกราคมตามเวลาปารีส ซึ่งอันนี้จะเป็นเวลาสำหรับการติดตามรับชมคอนเสิร์ตเริ่มต้นขึ้น และก็การมาเชียร์การมา hype น้องลิซ่าให้เราตรงกับวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันยี่สิบสี่ ช่วงตีสองไปต้นไป ใช้เวลาตามจาการ์ตา อินโดนีเซีย คลิปนี้แอดจะนำเสนอเกี่ยวกับรายชื่อของศิลปินที่จะเข้ามาร่วมทำการแสดงเพิ่มเติม ก่อนหน้านี้ได้นำเสนอไปแล้วว่าคลิปตัวอย่างคอนเสิร์ตนี้เขาจะมีการแปะชื่อศิลปินมากมาย แต่ว่าเขาเขียนเอาไว้ตอนท้ายคลิปบอกว่าและอีกมากมายทำให้ล่าสุดนี้รายชื่อก็อัปเดตแล้ว รายชื่อที่เพิ่มเข้ามานั้นจะได้แก่ เริ่มจากวงอินดี้ฝรั่งเศส Phoenix วง Phoenix เป็นวงอินดี้จากฝรั่งเศสมีสมาชิกสี่ราย เติบโตมาด้วยกันตั้งแต่เข้าโรงเรียนเดียวกันกระทั่งกลายมาเป็นวงอินดี้รุ่นใหญ่ของวงการโลดแล่นท่ามกลางอุตสาหกรรมดนตรีทะลุ ยี่สิบห้า ปีแล้วค่ะ
And not for better. Don't know what it means to me, but it's hopeless, hopeless. Il venait au début dans le studio juste pour euh, prendre ses disques, pour aller euh, le week-end faire le D J.
โดยสมาชิกของวงนั้นประกอบไปด้วยโทมัส มาร์ส
Thomas Mars, Thomas Mars.
ซึ่งเป็นนักร้องนำและก็เป็นสามีของคุณโซเฟีย คอปโปลา ซึ่งคุณโซเฟีย คอปโปลาเป็นผู้กำกับหญิงและก็ไอคอนแห่งโลกแฟชั่น
Hi, my name is Thomas, and we're from the band Phoenix, and uh, this is C B C. Low, low. Oh, what you want and what you do to me.
ต่อมาจะมีคุณเด็กดาร์ซี คนนี้จะเป็นมือเบสค่ะ
Never feel calm. I can feel the sweat inside my palm.
ต่อมาจะมีคุณคริสเตียนมัสไล
Kristian Mazzalai, Kristian Mazzalai.
ซึ่งพี่ท่านนี้จะเป็นมือกีตาร์ โดยทั้งสามคนได้แก่คุณโทมัส คุณดิกดาซี และก็คุณคริสเตียนนี่ค่ะ ทั้งสามคนนี้เป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่สมัยเรียนก่อนตั้งวงในยุค เก้าสิบ ต่อมาซึ่งไปดูในคลิปวิดีโอพี่เขาแนะนำตัวเอาไว้ บอกว่าชื่อบองโคประมาณนั้นนะคะ
My name is Branco. My name is Branco.
และก็ในภาษาฝรั่งเศสชื่อว่า
Laurent Brancowitz, Laurent Brancowitz.
ซึ่งพี่บ้องโคก็คือเป็นพี่ชายของพี่คริสเตียนที่เล่นกีตาร์และก็เข้ามาสมทบด้วยในภายหลังนั่นเองนะคะ นับแต่นั้นมาสมาชิกทั้งสี่คนก็เวียนว่ายอยู่ในวงการดนตรีตั้งแต่ปล่อยซิงเกิลแรกในปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า และก็คลอดสตูดิโออัลบั้มแรกในปี สองพัน ในชื่อว่า United มาถึงอัลบั้ม Alpha Zulu ที่ออกมาในปี สองพันยี่สิบสอง หลังจากผ่านช่วงโรคระบาดไปเรียบร้อย โอ้เรียกได้ว่าเป็นวงในตำนานนะคะเนี่ย ไม่แพ้ Maroon ไฟว์เลยล่ะ ซึ่ง Phoenix มีสตูดิโออัลบั้มรวมแล้ว เจ็ด ชุดค่ะมาจนถึงวันนี้สมาชิกในวงก็ยังพาลูกๆไปเที่ยวพักผ่อนด้วยกันอยู่ เรียกได้ว่าเป็นรุ่นใหญ่ก็จะมาร่วมทำการแสดงในครั้งนี้ด้วย
Where to go, I had no idea. twenty sixteen was the price to pay. Oh, goodbye, see my broken heart. Hold on.
ต่อมาได้แก่คุณซาซี
Zazie, Zazie.
เป็นนักร้องเพลงป๊อปและนักแต่งเพลงชาวฝรั่งเศสเพลงฮิตที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเธอได้แก่เพลง
Je suis un homme, je suis un homme.
J'avance, avance à reculons, oui, je tourne en rond, je tourne en rond.
เพลง
À ma place, à ma place.
Elle se froisse et mes îles se noient. Je plie sous le poids.
และเพลง Speed
Debout à l'essor, je te sens
เธอร่วมผลิตอัลบั้มทั้งหมดของเธอและก็มีชื่อเสียงในเรื่องการใช้ภาษาที่สนุกสนาน ปัจจุบันอายุ ห้าสิบเก้า ปี ต่อมาที่ท่านนี้มีชื่อตามภาษาฝรั่งเศสว่าเคนจิจิรัก
Kendji Girac, Kendji Girac.
เป็นนักร้องชาวฝรั่งเศส และก็เป็นผู้ชนะการแข่งขันดนตรี The Voice
The Voice, la plus belle voix.
Elle répondait au nom de Vela. Les gens du coin ne voulaient pas lâcher là.
cent pour cent.
ของซีซั่นสามนั่นเองนะคะ
Des heures à chanter tard dans la nuit, pour m'amuser un peu, pour tuer l'ennui, pour le fun, pour
ศิลปินรายต่อมาพี่เขามีชื่อตามนี้เลยค่ะ อ่านยากนิดนึงขอแปะ translate
Ibrahim Maalouf, Ibrahim Maalouf, Ibrahim Maalouf, Ibrahim Maalouf.
ข้อมูลตามวิกิพีเดียบอกว่าพี่เขาเป็นนักเป่าทรัมเป็ต นอกจากนี้ยังเป็นโปรดิวเซอร์ผู้เรียบเรียงเสียงประสานและก็นักแต่งเพลงชาวฝรั่งเศสเลบานอน ในปี สองพันสอง ได้กลายเป็นนักเล่นดนตรีชาวเลบานอนคนแรกที่ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลแกรมมี่จากอัลบั้ม Queen of Sheba ฝีมือคงไม่ธรรมดาเช่นกันค่ะนี่คือรายชื่อศิลปินที่เพิ่มเข้ามาใหม่ค่ะทุกคน นอกจากนี้ก็ยังมีศิลปินมากมายที่แอดเคยนำเสนอไปก่อนหน้านี้ เดี๋ยวรวบรวมมาให้ต่อจากนี้ค่ะ ศิลปินที่เคยนำเสนอไปแล้วก็ได้แก่ แน่นอนน้องลิซ่าของเราจะขึ้นทำการแสดงในฐานะศิลปินเดี่ยว ซึ่งก็เป็นคอนเสิร์ตแรกของปี สองพันยี่สิบสี่ สำหรับการเป็นศิลปินเดี่ยวหลังจากที่มีการประกาศเรื่องสัญญาเป็นที่เรียบร้อยอยากจะบอกว่าทุกคนรอ support น้องลิซ่ามากๆ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางที่ไปดูจริง ภาคภูมิใจในตัวของน้องลิซ่าที่สุดเลย จะเชียร์จะหวีดให้สุดเสียงเลยค่ะ พี่เอแซปร็อกกี้แฟนของแม่รีอานานั่นเองเอแซปร็อกกี้ค่ะหรือว่าเรคิมเมเยอร์ซึ่งนอกจากจะเป็นแรปเปอร์แล้วพี่เขาก็ยังโดนขนานนามว่าเป็นเจ้าพ่อ street style นะคะที่เป็นหนึ่งในหนุ่มไอดอลแห่งโลกดนตรีที่ขยายอิทธิพลกว้างเป็นไอดอลด้านแฟชั่นไปแล้วเพราะว่าด้วยการแต่งตัวที่โดดเด่นนั่นเองคร่าวๆก็คือพี่เอแซปร็อกกี้
She a fashion killer, and I'm a trendy nigga. I set her pistol.
I don't know the number. Flexing on these niggas, every bone and muscle. Steady taking shots.
They don't know nothing, roll my blunt, fill my cup, beat my bitch, rub my gut, rub your
ต่อมาที่เจบาวินคนนี้เรียกได้ว่าคุ้นหน้าคุ้นตามากๆคือเคยมีการ collab เพลงกับโรซาเลียพี่ดีเจงูของเราก็เคยเรียกได้ว่าแวดวงนี้ค่อนข้างที่จะรู้จักกันหมดเลยนะคะเนี่ย
Siento a tu jeva.
Azules y quilates, y si es mentira que me mate. Flor.
Pam, pam, ram, pa, pa, pam, pam, con un booty fuera del hogar, una cintura chica.
เพลงของเขาที่ดังๆแค่ดนตรีเพื่อนๆก็คงจะคุ้นหูแล้วใช่ไหมคะโดยยอดวิวตอนนี้เข้าหกปีแล้วได้ไป สามจุดสาม พันล้านเลยทีเดียวเพลงนี้บอกว่าเป็นภาษาสเปนที่ออกเสียงว่า Mi Gente
Mi gente.
เป็นการ collab กันระหว่างคุณเจบาวินค่ะและก็คุณวิลลี่วิลเลียม
Si el ritmo te lleva a mover la cabeza, ya empezó.
พี่เจบาวินเป็นนักร้องและก็แรปเปอร์ชาวโคลอมเบียได้รับการขนานนามว่าเป็นเจ้าชายแห่งเรเกทอนและก็เป็นหนึ่งในศิลปินละตินที่ขายดีที่สุดว่าอย่างนั้นโดยมียอดขายมากกว่า สามสิบห้า ล้านแผ่นทั่วโลกค่ะต่อมาพี่ฟาเรลวิลเลียมซึ่งพี่ท่านนี้ก็เคยมาแล้วสำหรับงานการกุศลเรียกได้ว่ามีงานกุศลที่ไรก็จะต้องเห็นพี่เขาตลอดเลยอย่างรอบก่อนที่ BLACKPINK มาก็ยังเคยมีการถ่ายภาพกับ BLACKPINK จากข้อมูลนะคะบอกว่าเป็นทั้งโปรดิวเซอร์นักร้องแรปเปอร์นักแต่งเพลงนักธุรกิจนักสเก็ตบอร์ดชาวอเมริกาเป็นสมาชิกของวงดูโอ The Neptune เอาดีๆประวัติคือยาวลาดฟาดมากแม่คือพี่ฟาเรลเขาอยากร่วมงานกับ BLACKPINK มานานแล้วล่ะค่ะเพราะว่าเคยเอ่ยปากว่าตั้งแต่รู้จักกับ BLACKPINK มาหลายปีผมรู้สึกเหมือนสี่สาวพานั่งรถไฟเหาะตลอดเพราะว่ามีเรื่องให้ตื่นเต้นได้ตลอดเวลาอ่าล่าสุดได้ร่วมงานกันแล้วนะคะตอนนั้นที่ถ่ายภาพกับ BLACKPINK ที่งานกาล่าที่ BLACKPINK ไปเป็นกลุ่มมีโมเมนต์ถ่ายภาพด้วยกันใช่ไหมคะกับพี่ฟาเรลแล้วก็ BLACKPINK แต่ว่าใดๆคือประธานาธิบดีฝรั่งเศสถ่ายให้จ้าปังมากเรียกได้ว่าเป็น fanboy ของ BLACKPINK ด้วยแหละซึ่งเพลงที่ปังๆดังๆของพี่ฟาเรลเลยนะคะที่มียอดวิวตอนนี้หลังจากผ่านไปสิบปี หนึ่งจุดสอง พันล้านก็คือเพลง Happy
Clap along if you feel like happiness is the truth.
ได้ฟังเพลงนี้แล้วรู้สึกคุ้นๆบ้างไหมคะเพื่อนๆหยิบยกเพลงดังๆปังๆทั้งนั้นเลยแล้วก็เป็นที่รู้จักให้เพื่อนๆได้ฟังกันค่ะต่อมาน้องๆ Stray Kids ก็มามาจากค่าย เจ วาย พี Entertainment ก็คือเป็นวงของเพื่อนบางชานของน้องลิซ่านั่นเองนะคะที่เคยให้เสื้อกันนะนะ ต่อมาได้แก่เกมส์ซึ่งคุณเกมส์เป็นนักร้องแรปเปอร์โปรดิวเซอร์และก็นักแต่งเพลงชาวคองโกฝรั่งเศสเติบโตในฝรั่งเศสและก็ปัจจุบันก็อาศัยอยู่ในฝรั่งเศสและโมร็อกโกดูเหมือนว่าคุณเกมส์ก็เคยไปหลายครั้งแล้วนะคะสำหรับงานการกุศลเพราะว่าดูเหมือนว่าเขาจะจัดเรื่อยๆเลยเอาดีๆเสียงของพี่เขาเนี่ยเหมาะกับโอเปร่ามากๆเลยนะคะแล้วก็บนเวทีเวลาร้องเพลงคืออือหือเสียงปังมากค่ะเดี๋ยวนำเพลงของพี่เขามาให้ได้ฟังกันสักหน่อยนี่ก็เป็นอีกหนึ่งนักร้องคุณภาพ
Hey, ah. Oh la señorita, dis-moi si tu penses qu'on s'est tout dit. Eh ouais, ma puce, la thune Rambo, ça va faire six ans qu'on met des combos. Je manie les mélos, voilà oui, voilà.
นอกจากนี้คุณสเวลีเป็นแรปเปอร์นักร้องนักแต่งเพลงชาวอเมริกัน
And through my phone I'm scrolling, bang my line. Off that drink it's hard to
He's the genius behind everything, and we're just um, making trouble.
But check, she was a bad bad, nevertheless. Calling it quits now.
นอกจากนี้ก็ยังมีคุณโรอเลฮันโดร
Rauw Alejandro.
เป็นแฟนเก่าของโรซาเลียเพื่อนน้องลิซ่านั่นเองนะคะพี่เขาเป็นนักร้องนักแต่งเพลงและก็ชาวเปอร์โตริโกได้รับการขนานนามว่าเป็นราชาแห่งเพลงเรเก้ซึ่งไม่แน่ใจว่าอ่านชื่อของเขาถูกไหมแต่ว่าขออนุญาตแปะคลิปที่โรซาเลียเคยประกาศชื่อเพื่อให้มารับรางวัลด้วย
Uh, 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 me matan esos ojos bellos. Tú sabes que esta noche no fuimos al garete, eh. Tú eres el más que la
ต่อมานอกจากนี้ก็มีมารูนไฟว์วงดนตรีแนวป๊อปร็อกสัญชาติอเมริกันจากลอสแองเจลิสสหรัฐอเมริกาเพลงดังไม่ต้องพูดถึงเพราะว่ามีเยอะมาก
Five, performing all their hits. Get tickets this Saturday at ten A M Pacific at Ticketmaster dot com.
คุณโกดิเยคาปูซงค่ะในภาษาอังกฤษ
Gautier Capuçon, Gautier Capuçon.
แต่ว่าชื่อของพี่เขาเป็นภาษาฝรั่งเศสอ่านออกเสียงประมาณว่า
Gautier Capuçon, Gautier Capuçon.
หรือภาษาไทยก็คือโกติเยกาปูซงจากประวัติแล้วเห็นว่าเป็นนักเชลโลชาวฝรั่งเศสแถมหล่อด้วยนะคะคุณพี่ และก็เคยขึ้นเวทีคอนเสิร์ตของงานกาล่าแห่งนี้มาด้วยล่ะเดี๋ยวพาเพื่อนๆไปฟังผลงานของพี่เขาสักเล็กน้อยต้องบอกว่าเพราะจับใจจริงๆค่ะและก็น่าจะร่วมกับวงออเคสตราที่อยู่ในงานนั่นเองเพราะว่าเห็นว่าน้องลิซ่าก็จะมีการทำงานร่วมกันกับวงออเคสตราด้วยน่าจะมีการร่วมงานหลายครั้งแล้วนะคะกับสตรีหมายเลขหนึ่งของฝรั่งเศสต่อกันเลยแขกรับเชิญท่านต่อมาก็คือคุณคาเทียบูเนียติชวิลลี่เป็นนักเปียโนคลาสสิกเริ่มเรียนเปียโนกับคุณแม่ตั้งแต่สามขวบแน่แล้วก็เริ่มการแสดงคอนเสิร์ตในเวทีต่างๆเมื่ออายุหกขวบไล่มาสิบขวบโอ้โห คือเก่งอะทุกคนฝีมือไม่ธรรมดาค่ะ แต่ว่าแอดก็ดูไม่เป็นหรอกว่าคนเล่นเปียโนเก่งมันจะต้องเป็นยังไง แต่ว่าฝีมือของพี่เขาก็น่าจะไม่ธรรมดาแหละ เพราะว่าเห็นตามงานต่างๆ เยอะมากมาย แล้วก็เวลาเล่นนี่ค่ะ พี่เขามี inner อินใจมากๆ แอดไปดูมาบางเพลงที่มีการเล่นเหมือนกับมีการร้องไห้ด้วยเลยนะคะ น่าจะอินกับเพลงแหละ ปัจจุบันอายุ สามสิบหก ปีก็เป็นอีกหนึ่งแขกรับเชิญฝีมือไม่ธรรมดาจริงๆ ต่อมาคุณนาดีนเซียร่าในภาษาไทยนะคะ หรือว่าในภาษาอังกฤษบอกว่าเนดีนเซียร่า
Nadine Sierra. Nadine Sierra.
คนนี้คือเสียงเพราะมากๆเลย เธอเป็นนักร้องโอเปร่า ปัจจุบันเธอแสดงนำในโรงละครโอเปร่าชั้นนำทั่วโลกเลยล่ะ เป็นนักร้องโซปราโนชาวอเมริกัน เธอยังได้รับรางวัลที่หนึ่งและก็รางวัล People's Choice Award คนนี้ก็ไม่ธรรมดา มีการฝึกฝนการขับร้องมาตั้งแต่อายุ สิบสี่ ปี เป็นนักโอเปร่า โอ้โห เสียงไม่ธรรมดา มาฟังกันเลย ต่อมาพี่เขามีชื่อตามภาษาฝรั่งเศสเลยก็คือฟินนี่
Vianney. Vianney.
หรือว่าพี่เวียนนี จากข้อมูลตามวิกิพีเดียค่ะบอกว่าเป็นนักร้องนักแต่งเพลงชาวฝรั่งเศส ตอนอายุ ยี่สิบสี่ ปีเคยได้รับรางวัลศิลปินนักแสดงแห่งปี Victoire de la Musique สองพันสิบหก ค่ะ หรือว่าในช่วงปี ห้าเก้า เอาละนักร้องนักแต่งเพลงเล่นกีตาร์เปียโน ปัจจุบันอายุ สามสิบสอง ปีเกิด สิบสาม กุมภาพันธ์ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง
Sage, quand tu diras que c'est ma faute. Sur le seuil, on veut changer tout ça, mais oh là là. Puis toi, desséché, quand vient la lune et le
ต่อมารายชื่อศิลปินที่แอดทราบมา นั่นก็คือศิลปินที่มีชื่อว่า Red Car Christine and the Queens เป็นนักร้องนักแต่งเพลง ชาวฝรั่งเศส
Mes gestes ont pris la couleur de tes mouvements. Leur âme à la fois autre chose. Ils ont les larmes et
วงออเคสตราที่น้องลิซ่าจะร่วมทำการแสดงด้วย ข่าวออกมาว่าน้องลิซ่าจะมีการ create โชว์เอง นอกจากนี้ก็จะมีการร่วมกับวงออเคสตราอาเดรียงเปรูชงในภาษาไทย ซึ่งมีตำแหน่งเป็นวาทยากร หรือว่าในภาษาฝรั่งเศสอ่านออกเสียงว่า
Adrien Perruchon. Adrien Perruchon. Adrien Peruchon. Adrien Peruchon.
ซึ่งพี่เขามีตำแหน่งเป็นวาทยากรชาวฝรั่งเศสผู้อำนวยการด้านดนตรีของวงออเคสตราที่ชื่อว่ารามูรูในภาษาอังกฤษ
Lamaru, Lamaru.
ในภาษาฝรั่งเศสบอกว่าวงรามู
Lamoureux, Lamoureux.
อ้างอิงข้อมูลวงออเคสตราวงนี้อ่านยากนิดนึงขออนุญาตแปะ translate นะคะเป็นภาษาฝรั่งเศสหรือที่รู้จักกันอย่างเป็นทางการในชื่อของ
Société des Nouveaux Concerts. Société des Nouveaux Concerts.
ต่อเขาบอกว่าและก็ยังเป็นที่รู้จักกันในนาม
Orchester Lamoureux. Orchester Lamoureux.
เป็นสมาคมการแสดงดนตรีออเคสตราซึ่งครั้งหนึ่งเคยจัดคอนเสิร์ตประจำสัปดาห์โดยวงออเคสตราของตัวเองก่อตั้งในกรุงปารีสโดยคุณชาลส์
Charles Lamoureux. Charles Lamoureux.
ซึ่งวาทยากรคนปัจจุบันก็คือคุณ
Adrien Perruchon.
และก็จากข้อมูลบอกว่าพี่เขาเป็นผู้อำนวยการของวงออเคสตรา
Lamoureux.
และล่าสุดก็เหมือนกับว่าเป็นการเฉลยแล้วล่ะค่ะออเคสตรา
Lamoureux.
ได้ออกมาแชร์โพสต์นี้จาก account ฐานแฟนคลับน้องลิซ่าออกไปค่ะแล้วก็มีการแชร์เรื่องราวเกี่ยวกับงานกาล่าเหลืองที่จะเกิดขึ้นโดยพี่เขามีการแชร์โพสต์นี้ออกไปเป็นฐานแฟนคลับฝรั่งเศสของ BLACKPINK นั่นเองนะคะและก็บอกว่าด้วยความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่นักดนตรีแห่งออเคสตรา
Lamoureux.
ได้ร่วมแสดงบนเวทีร่วมกับลิซ่าอีกครั้งและก็แท็กไปที่ BLACKPINK ในช่วงคอนเสิร์ตงานนี้พร้อมทั้งแท็กไปที่เพียโชนรวมทั้ง account ของแฟนคลับน้องลิซ่าด้วยซึ่งหากย้อนกลับไปตอนที่ BLACKPINK เคยไปเกี่ยวกับวงออเคสตราแอนไม่เคยนำเสนอข้อมูลนี้ว่าอ๋อเป็นวงนี้ค่ะทุกคนแต่ว่าล่าสุดเนี่ยผู้อำนวยการมาเองก็เอาวงของตัวเองมาด้วยแต่ว่าที่เพิ่งรู้เพราะว่าเหมือนกับว่าพี่เขาเพิ่งมีการ active ทาง Twitter ก็เลยเพิ่งรู้จริงๆว่าอ๋อจะเป็นวงนี้ไงที่เคยมาร่วมเล่นให้กับรอบก่อนตอนที่ BLACKPINK ไปแปลว่าปีนี้น้องลิซ่ามาในฐานะศิลปินเดี่ยวก็ยังคงเป็นวงออเคสตราวงเดิมปังมากๆรอติดตามฝีมือเลยแหละค่ะแต่ว่าสำหรับผู้อำนวยการอย่างคุณ
Adrien Perruchon.
นี่นะคะคือเห็นพี่เขาได้ตาม YouTube ทั่วไปค่ะเพราะว่าดูเหมือนว่าฝีมือไม่ธรรมดาเลยจริงๆและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งข้อมูลสำหรับวงออเคสตราได้ร่วมงานกับน้องลิซ่าแน่นอนผู้อำนวยการมาเองพร้อมทั้งกับยกวงของตัวเองมาเลยทีเดียวไม่ธรรมดาค่ะ
L'établissement et puis l'école de musique, le conservatoire de la localité. Donc c'est
ต่อมาค่ะจะมีคุณแม็กซิมปัสคาลซึ่งพี่ท่านนี้ก็เป็นนักดนตรีชาวฝรั่งเศสวิทยากรที่จะกำกับเพลงเช่นกัน
Eldar, elle est une musique mixte, puisque elle, elle a conçu toute une partition électronique.
และนี่ก็คือข้อมูลที่แอดได้มาเกี่ยวกับศิลปินต่างๆ ที่จะเข้าร่วมทำการแสดงต้องกราบขออภัยมากๆนะคะ ที่แปะ translate เยอะเหลือเกิน เพราะว่าบางคำมันอ่านยากจริงๆค่ะ ในภาษาฝรั่งเศสนับว่ามีของทั้งนั้นศิลปินที่จะมาเข้าร่วมในวันที่ ยี่สิบหก นี้ แต่ละคนก็คือไม่ธรรมดามีฝีมือประสบการณ์ ดังนั้นมารอให้กำลังใจน้องลิซ่าไปด้วยกันเลย